เวลาเช้า มันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาธรรมดาที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา แต่มันคือปุ่มรีเซ็ตชีวิต ปุ่มที่ธรรมชาติให้โอกาสกับเราทุกคน อย่างเท่าเทียมกัน ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ โอกาสที่เราจะเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่เราจะตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีกว่าเมื่อวาน แต่เคยไหม วันที่ตื่นสายรีบจนลืมแม้แต่จะหายใจลึกๆ หัวก็หมุนใจก็ร้อน เดินชนเก้าอี้โวยวายกับคนใกล้ตัว แล้วทั้งวันก็พังไม่เป็นท่า มันเหมือนว่าแค่ช่วงเวลาเช้า ไม่กี่นาทีแรก สามารถกำหนดคุณภาพของวันทั้งวันได้เลย ในทางกลับกัน เคยไหม ที่เราตื่นมาด้วยใจที่สงบ แสงแดดเบาๆสะท้อนผ่านม่าน มีเวลาเงียบๆคิดกับตัวเองสักพัก วางแผนวันด้วยสติ และรอยยิ้มบางๆ วันแบบนั้น ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ดูเหมือนง่ายไปหมด จักรวาลก็เหมือนจะอยู่ฝั่งเดียวกับเรา ทุกอย่างมันไหลลื่นและเบาสบาย ถ้าแค่ช่วงเช้าไม่กี่นาที สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งวันได้ขนาดนั้น แล้วทำไมเราไม่เริ่มต้นเช้าให้ดี ตั้งแต่วันนี้เลยล่ะ ลองคิดดูสิ เราใช้เวลา 5 นาทีจมอยู่กับโซเชียล แต่เราแทบไม่เคยใช้เวลา 5 นาที เพื่อฟังหัวใจตัวเอง เลย เราใช้เวลารีบแต่งตัวออกไปเจอโลก แต่ไม่เคยแต่งใจให้พร้อมเผชิญวันใหม่เลยสักครั้ง เพราะฉะนั้น ในพอดแคสต์ตอนนี้ ชีวิตและการเรียนรู้ จะพาคุณไปค้นพบกับ 10 สิ่งเล็กๆ ที่ควรทำในตอนเช้า ที่จะเปลี่ยนวันธรรมดา ให้กลายเป็นวันที่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่เพื่อให้คุณมี productivity แต่เพื่อให้คุณมีพลังใจ และความนิ่งข้างใน ที่จะรับมือกับทุกอย่าง แบบคนที่รู้ทันชีวิต บางข้อ ง่ายจนน่าตกใจ บางข้อ คุณอาจจะรู้แต่ไม่เคยทำ และบางข้ออาจทำให้คุณเผลอพูดกับตัวเองว่า รู้งี้ เราน่าจะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว 1. ตื่นให้เร็วขึ้น 30 นาที เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือ ทุกคนได้รับมันมาในปริมาณเท่ากัน 24 ชั่วโมงเท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดา หรือมหาเศรษฐีระดับโลก แต่น่าสนใจไหม ทำไมบางคน ดูเหมือนมีเวลาใช้มากกว่าคนอื่น คำตอบหนึ่งที่เรียบง่าย แต่มหาศาลในผลลัพธ์ ก็คือ พวกเขาตื่นเช้ากว่า ตื่นเช้าแค่ 30 นาทีต่อวัน คุณก็จะมีพื้นที่ว่างเล็กๆ ที่ไม่ถูกรบกวน เป็นช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ ที่คนส่วนใหญ่ ยังไม่ลืมตาตื่น ในเวลาแสนสั้นนี้ คุณจะได้ใกล้ชิดกับตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรับมือกับโลกภายนอก แค่หายใจลึกๆ ฟื้นฟูพลังใจ และให้เวลากับความคิดที่สำคัญจริงๆ ลองจินตนาการถึงตัวเอง นั่งเงียบๆข้างหน้าต่าง แสงเช้าค่อยๆทอแสง คุณกำลังจิบกาแฟอุ่นๆ โดยไม่ต้องเปิดมือถือ โดยไม่ต้องคิดถึงการตอบแชท และแค่ได้อยู่กับตัวเองในแบบที่โลกทั้งใบไม่สามารถแทรกเข้ามาได้ เพราะความพิเศษของช่วงเวลาเช้า ไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่มันคือจุดตั้งต้น ที่จะกำหนดคุณภาพของวันทั้งวัน และที่สำคัญ พลังงานแบบไหนที่คุณเริ่มต้นในตอนเช้า ก็มักจะเป็นพลังงานแบบเดียวกัน ที่อยู่กับคุณไปจนจบวัน แล้วจะเริ่มต้นยังไง บอกเลย การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องโหดหิน แค่ขยับเวลาให้เร็วขึ้นจากเดิม 1530 นาทีก็พอ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ง่ายๆ เช่น ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ห่างตัวนิดหน่อย เพื่อกันนิสัยกด snooze แบบไม่รู้ตัว แล้วเลือกเสียงปลุกที่เบาสบาย เช่นเสียงธรรมชาติหรือดนตรีเบาๆ ให้มันปลุกคุณ แบบเป็นมิตร และเมื่อตื่นมาแล้ว อย่าเพิ่งคว้ามือถือ อย่าให้โลกภายนอกชิงสติคุณไปตั้งแต่วินาทีแรก ให้เวลาตัวเองแค่ 5 นาที นั่งเงียบๆแล้ว นึกถึง3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ มันอาจจะเป็น ลมหายใจของเช้านี้ คนที่คุณรัก หรือแค่เตียงนุ่มๆที่เพิ่งลุกจาก การฝึกใจให้ขอบคุณ ตั้งแต่เช้า จะช่วยปลุก จิตใจ ให้พร้อมรับสิ่งดีๆ ตลอดทั้งวัน และในไม่ช้า คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่า 30 นาทีนี้ มันไม่ใช่แค่เวลาพิเศษอีกต่อไป แต่มันคือ ชีวิตใหม่ ที่คุณเป็นคนเลือกสร้างขึ้นมา ด้วยมือของคุณเอง 2. จัดที่นอนจุดเล็กๆ ที่เปลี่ยนวันทั้งวัน หลายคนมองข้าม เพราะคิดว่า แค่จัดที่นอน มันจะสำคัญอะไร แต่จริงๆ แล้ว มันคือพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เพราะมันคือพิธีกรรมเงียบๆ ที่บอกกับตัวเราเองว่า ฉันพร้อมแล้ว พร้อมดูแลชีวิต พร้อมรับผิดชอบ พร้อมจัดการความวุ่นวายต่างๆ ที่กำลังจะมา ในตอนเช้า ยังไม่มีใครเห็นเรา ยังไม่มีเสียงตัดสิน ยังไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเรา แต่การที่เราลุกขึ้นมาแล้วเลือกจัดที่นอน มันคือการกระซิบกับตัวเองว่า ฉันใส่ใจชีวิตของตัวเอง แม้ในสิ่งเล็กน้อยที่สุด และเชื่อไหม แค่การเริ่มต้นวันด้วยความเรียบร้อยเล็กๆ แบบนี้ มันจะกลายเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้คุณอยากทำสิ่งอื่นๆ ให้ดีตามไปด้วย เพราะสมองของคุณได้รับข้อความเงียบ ว่า คุณคือคนที่มีวินัย คุณคือคนที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียด คุณคือคนที่ไม่ปล่อยผ่านชีวิตของตัวเอง นั่นแหละ มันไม่ใช่แค่การจัดที่นอน แต่มันคือการฝึกจิตใจ ให้คุณยืนอยู่กับความตั้งใจ แม้ไม่มีใครสั่ง แม้ไม่มีเสียงชม มันคือการสร้างภาวะผู้นำในชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่ยังไม่ก้าวออกจากห้องนอน แล้วจะเริ่มยังไง ง่ายมาก ใช้เวลาแค่2 นาทีหลังลุกจากเตียง ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องคิดเยอะ แค่ลงมือเลย จัดผ้าห่มหมอนและที่นอนให้เรียบร้อย เหมือนคุณกำลังเตรียมห้องให้คนที่คุณรักกำลังจะมาเยี่ยม เพราะคนที่ควรได้รับการต้อนรับอย่างดีที่สุดในชีวิต คือตัวคุณเอง เมื่อคุณฝึกทำแบบนี้ทุกวัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่วุ่นวายเท่าเดิม คุณเริ่มควบคุมบางสิ่งได้ แม้แค่ในพื้นที่เล็กๆ ของเตียงคุณเอง และจากความรู้สึกเล็กๆ นั้นแหละ มันจะกลายเป็นรากฐานของจิตใจที่มั่นคง ของนิสัยที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ลองสังเกตดูดี ฮ่าฮ่าวันไหนที่คุณไม่ได้จัดที่นอน หัวใจมันจะรู้สึกกระจัดกระจาย เหมือนมีอะไรบางอย่าง ยังไม่เสร็จ แต่ถ้าคุณฝึกทำมันจนเป็นนิสัย มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของความเรียบร้อย แต่มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความภูมิใจ ตั้งแต่เช้า และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการจัดที่นอนถึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง ฮ่าฮ่า 3. ดื่มน้ำทันทีหลังตื่น เติมชีวิตให้ร่างกายตั้งแต่นาทีแรก หลังจากที่คุณจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อย อย่าเพิ่งหยิบมือถือ อย่าเพิ่งเปิดแจ้งเตือนโลกภายนอก เพราะสิ่งต่อไปที่ร่างกายคุณต้องการมากที่สุด ไม่ใช่ข้อมูลแต่คือน้ำ คุณรู้ไหมว่า ขณะที่คุณนอนหลับไปตลอด6 หา 8 ชั่วโมง หัวใจยังเต้น สมองยังทำงาน อวัยวะภายในยังทำหน้าที่อย่างเงียบงัน แต่ในช่วงเวลานั้น ไม่มีน้ำสักหยดที่เข้าไปเติมเต็ม นั่นหมายความว่า คุณตื่นขึ้นมาพร้อมภาวะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว และนั่นแหละ ที่ทำให้หลายคนรู้สึกมึนหัว เหนื่อย อ่อนแรง หรือคิดอะไรไม่ออกในตอนเช้า แต่แค่น้ำหนึ่งแก้ว มันสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดได้ เพราะน้ำแก้วแรกของวัน ไม่ใช่แค่น้ำดื่มธรรมดา แต่มันคือปุ่มเปิดระบบทั้งหมดในร่างกาย เหมือนการกดปุ่มออนให้เครื่องยนต์ชีวิต ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปลุกสมองให้ปลอดโปร่ง ปรับสมดุลภายใน และขับของเสียที่สะสมมาตลอดทั้งคืน ให้ออกไปอย่างนุ่มนวล มันคือการปลุกตัวเองด้วยความใส่ใจ ไม่ใช่ความเร่งรีบ อย่ามองข้ามพลังของน้ำหนึ่งแก้ว เพราะนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวันที่ดีที่สุด ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ แล้วจะเริ่มยังไง ง่ายมาก แค่คุณเตรียมตัวตั้งแต่คืนก่อน หยิบแก้วน้ำแล้ววางไว้ข้างเตียง ไม่ใช่ในครัว ไม่ใช่ในห้องน้ำแต่ตรงนั้นแหละ ที่คุณสามารถหยิบดื่มได้ทันทีที่ลืมตา เพราะถ้ามันอยู่ไกล คุณจะขี้เกียจ และสุดท้าย คุณจะลืม เช้าไหนที่คุณดื่มน้ำแก้วแรกหลังตื่นทันที คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ร่างกายตื่นก่อนสมอง ใจตื่นก่อนภาระ มันเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องรอแปรงฟัน ไม่ต้องเช็คมือถือ หยิบแก้วขึ้นมาแล้วจิบให้เต็มปอด เพราะการดูแลตัวเอง ไม่ได้เริ่มจากครีมหรืออาหารดีๆ แต่มันเริ่มจากเจตนาเล็กๆ ที่บอกว่า ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองตั้งแต่นาทีแรกที่ตื่น 4. หลีกเลี่ยงมือถือ 30 นาทีแรก รักษาสมองจากโลกภายนอก หลังจากที่คุณดื่มน้ำแก้วแรกเรียบร้อย ร่างกายเริ่มตื่น จิตใจเริ่มโปร่ง แต่ถัดจากนั้น คุณจะเลือกอะไรเป็นสิ่งแรกที่ใส่เข้าไปในหัว ข่าวร้าย ดราม่า หรือโพสต์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเอง เพราะทันทีที่คุณเอื้อมมือไปหยิบมือถือ คุณกำลังเชิญโลกภายนอก เข้ามาในหัวคุณก่อนตัวคุณเองเสียอีก โดยที่ยังไม่ทันได้ล้างหน้า ยังไม่ทันได้ทักทายความคิดตัวเอง ยังไม่ทันได้ยืนบนเท้าของตัวเองอย่างมั่นคง คุณกลับยื่นกุญแจของ สติ ให้กับคนอื่น ให้กับโซเชียล ให้กับระบบแจ้งเตือนที่ไม่เคยหยุด เพียงแค่เปิดหน้าจอ คุณอาจเจอข้อความจากงาน ข่าวที่สร้างความเครียด หรือโพสต์ที่ชวนเปรียบเทียบชีวิต ทั้งหมดนั้น คือการขโมยเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ รู้ไหมว่า ช่วง 30 นาทีแรกหลังตื่นนอน คือช่วงที่สมองเปิดรับพลังได้ดีที่สุด มันเหมือนดินชุ่มน้ำที่พร้อมปลูกเมล็ดแห่งความคิดดีๆ ลงไป ถ้าคุณเลือกปลูกสิ่งรบกวน ลงไปในช่วงนี้ ไม่แปลกเลย ที่ทั้งวันคุณจะรู้สึกว้าวุ่นไม่มั่นคงและอ่อนล้า แต่ถ้าคุณเลือกกันเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงนี้ไว้ให้ตัวเอง คุณจะได้สัมผัสกับพลังการเริ่มต้นวันใหม่ ที่มันสงบ ชัด และทรงพลังกว่าการเลื่อนหน้าฟีดพันครั้ง แล้วจะเริ่มได้ยังไง เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด เปิดโหมดเครื่องบินไว้ตั้งแต่ก่อนนอน ใช่ ปิดเสียงโลก ไม่ต้องให้มันสั่น ไม่ต้องให้มันเด้ง ไม่ต้องให้มันรบกวน ปล่อยให้มือถือของคุณนอนหลับไปพร้อมคุณ แล้วในตอนเช้า อย่าเพิ่งปลุกมันขึ้นมาทำงาน จนกว่าคุณจะได้ทำงานของตัวเองเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็น ดื่มน้ำ จัดที่นอน หายใจลึกๆ หรือแค่เงียบๆอยู่กับตัวเอง ปล่อยให้เวลาเหล่านี้ เป็นของคุณจริงๆ ไม่ใช่ของใครในโลกออนไลน์ เพราะมือถือไม่ใช่เจ้านาย มือถือคือเครื่องมือ และชีวิตของคุณ สมควรจะเริ่มต้นอย่างสง่างาม จำไว้ว่า คุณเป็นคนคุมเกม ไม่ใช่เหยื่อของข้อความที่ไม่มีความสำคัญอะไรกับชีวิตคุณเลย แค่ 30 นาที ที่คุณกันเวลาไว้ให้ความสงบ มันอาจกลายเป็น 30 ชั่วโมงต่อจากนั้นที่เต็มไปด้วยพลัง เริ่มต้นแบบสงบ แล้วทั้งวันของคุณจะสงบและชนะตั้งแต่ยังไม่ต้องพูดอะไร 5. ขยับร่างกาย ปลุกเครื่องยนต์ของชีวิต หลังจากคุณเริ่มต้นเช้าแบบสงบ วางมือถือไว้ในมุมเงียบ ดื่มน้ำให้ร่างกายตื่น ใจคุณเริ่มนิ่ง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกเครื่องยนต์ของชีวิตให้เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ไม่ต้องไปวิ่งมาราธอน ไม่ต้องเข้ายิมให้เหงื่อท่วม แค่เพียง ขยับตัวเบาๆ ก็เปลี่ยนทั้งวันของคุณได้ ยืดเส้นเบาๆ หมุนไหล่ เอียงคอ เดินรอบห้อง หรือแม้แต่ยืนแล้วหายใจลึกๆสัก3 รอบ การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยในตอนเช้า ไม่ใช่แค่ทำให้ร่างกายสดชื่น แต่มันคือการปลุกระบบทั้งหมดในตัวคุณ ให้ลุกขึ้นมาทำงานจริงๆ เลือดเริ่มไหลเวียน ออกซิเจนวิ่งเข้าสู่สมอง ความคิดเริ่มชัดเจน หัวใจเริ่มมีจังหวะ และอารมณ์เริ่มกลับมาสดใส สิ่งนี้แหละ คือวิธีรีเซ็ตตัวเองให้พร้อมสู้วันใหม่ เพราะต่อให้คุณลืมตา แต่มันไม่มีประโยชน์ ถ้าร่างกายยังหลับอยู่ จิตใจยังหนัก และพลังยังไม่ฟื้นกลับมา แล้วจะเริ่มขยับยังไง เริ่มง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้ คุณไม่ต้องเป็นนักกีฬา ไม่ต้องมีเสื่อโยคะ ไม่ต้องมีเวลาเยอะ แค่หาพื้นที่เล็กๆ ในห้อง หน้าบ้าน หรือริมเตียงของคุณเอง ใช้เวลาแค่ 5-10 นาที ยืดคอ หมุนแขน ก้มแตะปลายเท้า หรือจะเปิด YouTube หาท่าโยคะเบาๆสำหรับมือใหม่ก็ได้ เปิดเพลงเบาๆคลอไปด้วย จังหวะลมหายใจที่เข้าออกช้า ฮ่าฮ่ามันจะช่วยให้ใจนิ่ง ร่างกายเบา และพลัง กลับมา คุณจะรู้สึกเลยว่า มันไม่ใช่แค่การขยับตัว แต่มันคือการขยับความรู้สึกภายใน กาแฟแก้วไหนก็ไม่เท่า เพราะนี่คือพลังธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในร่างกายคุณมาตลอด แค่คุณอนุญาตให้มันปลุกขึ้นมา ลองเริ่มแค่วันละนิด แล้วคุณจะติดใจว่า แค่ขยับตัวตอนเช้าทำไมรู้สึกเบาง่าย และพร้อมใช้ชีวิตมากขนาดนี้ 6. เขียน To Do List ง่ายๆ เปลี่ยนเช้าวันธรรมดาให้กลายเป็นวันทรงพลัง เมื่อร่างกายเริ่มขยับ พลังงานเริ่มไหลเวียน จิตใจเริ่มโปร่งเบา นี่แหละ คือเวลาที่เหมาะที่สุดในการปลุกสมองให้มีทิศทาง ไม่ใช่เพื่อให้คุณทำอะไรเยอะขึ้น แต่เพื่อให้คุณรู้ว่าสิ่งไหนควรทำจริง ๆ ในวันนี้ เพราะสมองของเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบกทุกสิ่งไว้ในหัว มันถูกสร้างมาเพื่อคิดตัดสินใจ และมุ่งไปข้างหน้าอย่างชัดเจน การไม่มีแผน ก็เหมือนการขับรถโดยไม่มี GPS แม้จะขับเก่งแค่ไหน แต่สุดท้ายก็อาจหลงทาง หรือแวะไปผิดจุดโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไม To Do List ง่ายๆ ถึงสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อ มันช่วยให้สมองของคุณ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องจดจำ ไม่ต้องคิดวนไปมา และที่สำคัญ มันช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วจะเริ่มต้นยังไงให้ work ง่ายมาก ไม่ต้องมีสมุดสวยๆ ไม่ต้องโหลดแอปให้วุ่นวาย แค่หยิบกระดาษโน้ตแผ่นเล็ก หรือเปิดแอปจดบันทึกในมือถือ แล้วเขียนสิ่งนี้ลงไป 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดของวันนี้ ไม่ใช่ 10 ไม่ใช่ 7 แค่ 3 แค่นั้นก็พอ เลือกสิ่งที่เมื่อคุณทำเสร็จแล้ว คุณจะรู้สึกว่า วันนี้คุ้ม สิ่งที่อาจดูเล็ก แต่มันสำคัญกับชีวิต สิ่งที่อาจใช้เวลาไม่มาก แต่ส่งผลต่อใจอย่างมาก อย่าทำให้ To Do List เป็นภาระ อย่าใส่อะไรลงไปเยอะจนรู้สึกท้อ จำไว้ว่าจุดประสงค์ของมัน ไม่ใช่แค่จัดการเวลา แต่คือจัดการความชัดเจนในใจ ให้คุณไม่หลงลืมตัวเองไปตลอดทั้งวัน เมื่อคุณเริ่มเขียนทุกเช้า สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่า วันนี้ฉันจะไม่ทำอะไรพร่ำเพรื่อ ฉันจะไม่พาตัวเองหลงไปในความวุ่นวาย ฉันจะไม่ทำทุกอย่าง แต่จะเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุด และเมื่อคุณได้ขีดงานออกจาก list ทีละข้อ ทีละเป้าหมาย คุณจะรู้สึกเลยว่า ความภูมิใจมันค่อยๆ เติบโต แค่นี้เอง แต่ช่วยให้คุณมีพลังใจเพิ่มขึ้นวันละนิด วันไหนที่เหนื่อยก็ยังมีทิศให้เดิน และวันไหนที่ฟุ้งซ่าน คุณจะมีหลักยึดไว้ To Do List ไม่ใช่แค่ list ของสิ่งที่ต้องทำ แต่มันคือแผนที่ที่พาคุณเดินทางอย่างมีเป้าหมาย และถ้าคุณเริ่มต้นมันในตอนเช้า คุณจะค้นพบว่า สมองคุณเก่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องพยายามเลย 7. ฟังเสียงดีๆ เพราะเสียงคือพลังงานลับที่คุณเลือกได้ หลังจากเขียน To Do List แล้ว สมองของคุณเริ่มมีทิศ แต่แค่นั้นยังไม่พอ คุณยังต้องจูนคลื่นภายใน เพื่อให้ใจของคุณพร้อม ที่จะออกไปเผชิญกับโลกใบใหญ่ เพราะในขณะที่หลายคนโฟกัสแค่สิ่งที่ต้องทำตอนเช้า เรามักลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราได้ยิน เสียง ไม่ใช่แค่สิ่งที่ผ่านหู แต่มันเปลี่ยนคลื่นสมองได้จริง เสียงดนตรีเบาๆ เสียงนกร้อง เสียงฝนตก หรือแม้แต่เสียงความเงียบที่คุณตั้งใจฟัง ทั้งหมดนั้นสามารถเปลี่ยนอารมณ์ที่กำลังเครียดให้สงบ หรือเปลี่ยนความง่วงหม่นให้กลายเป็นความสดชื่นมีชีวิตชีวา มันคือพลังงานล่องหน ที่ไหลเข้าสมอง โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เสียงที่คุณฟังตอนเช้า จะกลายเป็นคลื่นแรกของวัน ที่กำหนดจังหวะชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่ในวันนั้น เหมือนคุณหมุนวิทยุหา คลื่นพลังบวก แล้วตั้งใจจูนมันไว้ในหัว สมองของคุณจะจดจำคลื่นนั้น หัวใจของคุณจะปรับจังหวะให้เข้ากัน และทั้งตัวคุณจะพร้อมทำงานด้วยพลัง ความสงบไปพร้อมกัน แล้วจะเริ่มฟังยังไงให้ work ไม่ต้องเข้าใจดนตรีบำบัด ไม่ต้องอ่านตำราคลื่นเสียงใด ๆ แค่เริ่มจากเลือกสิ่งที่คุณอยากให้หัวใจได้ยิน สร้าง Morning Playlist ของตัวเอง เลือกเพลงที่คุณฟังแล้วรู้สึกอยากลุกขึ้นมาใช้ชีวิต หรือจะเลือกฟังพอดแคสต์ที่พูดเรื่องดีๆ เติมแรงใจให้เช้า เช่นตอนที่คุณกำลังฟังอยู่นี่แหละ อย่าคิดว่ามันเล็กน้อย เพราะเสียงที่คุณได้ยินตอนเช้า คือพลังงานแรกที่คุณอนุญาตให้เข้ามาอยู่กับตัวเอง ลองใส่หูฟังดีๆ เปิดเสียงธรรมชาติ หรือดนตรีบรรเลงที่ไม่มีคำพูด แล้วปล่อยให้เสียง ค่อยๆล้างใจคุณ ให้สะอาด เบา พร้อม แล้วคุณจะรู้ว่า ไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้ยิน แต่มันคือสิ่งที่เปลี่ยนภายในอย่างลึกซึ้ง เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้เช้าของคุณ ถูกจู่โจมด้วยเสียงเครียดๆจากข่าวร้าย หรือเสียงบ่นจากโลกออนไลน์ ให้เสียงเช้า เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดของวัน เสียงดีๆ จิตดีๆ พลังดีๆ มันไม่ต้องเยอะ แต่มันต้องใช่ 8. อาบน้ำแบบมีสติ ล้างตัว และล้างใจไปพร้อมกัน หลังจากที่คุณเปิดหูรับพลังดีๆ ด้วยเสียง ขั้นตอนต่อไปคือ ปล่อยให้ร่างกายได้สัมผัสกับความรู้สึกสดใหม่ แบบเต็มตัว อาบน้ำ ฟังดูธรรมดา แต่มันคือพิธีกรรมเงียบๆที่ทรงพลังมากกว่าที่หลายคนคิด เพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองแบบ 100% ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีใครรบกวน ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ มีแค่คุณกับน้ำ แต่น่าเสียดาย เรามักทำมันไปแบบรีบๆ เหมือนแค่ภารกิจต้องทำเพื่อให้ตัวสะอาด แต่ถ้าใจยังสกปรก จะสะอาดแค่ไหน ร่างกายก็แค่ครึ่งเดียว อาบน้ำแบบมีสติ จึงไม่ใช่แค่ล้างคราบเหงื่อใคร แต่มันคือการล้างความฟุ้งซ่านจากเมื่อวาน และการปลดปล่อยความกังวลที่ยังมาไม่ถึง มันคือการฝึกสมาธิที่ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องนั่งนิ่ง ไม่ต้องจุดธูปหรือทำพิธี แค่ให้ใจกับทุกการเคลื่อนไหว รู้สึกถึงน้ำอุ่นหรือเย็นที่ไหลผ่านตัว สูดกลิ่นสบู่กลิ่นแชมพูที่คุณชอบ ฟังเสียงน้ำกระทบพื้น แล้วหายใจเข้า อย่างมีสติ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องวางแผนวัน ไม่ต้องทวนสิ่งที่ยังไม่เกิด แค่ให้ตัวเองอยู่กับน้ำแบบเต็มๆ สัก 5-10 นาที คุณจะรู้ว่า นี่แหละ คือการรีเซ็ตใจที่แท้จริง อย่าประเมินค่ามันต่ำ เพราะทุกหยดน้ำที่ไหลผ่านกำลังพาเอาความเครียดความสับสนและความเหนื่อยล้า ออกไปจากร่างกาย มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์ และไม่ต้องใช้คาเฟอีนสักหยด มึงไม่ต้องเก่งเรื่องสติ ไม่ต้องบรรลุธรรมอะไรทั้งนั้น แค่มีความตั้งใจ ที่จะอาบน้ำให้เหมือนเป็นของขวัญสำหรับตัวเองในทุกเช้า ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ และการอาบน้ำแบบมีสติ คือการเปิดประตูให้กับความสงบ ให้กับความตื่นตัว และให้กับการเริ่มต้นวันที่ดีที่สุด อย่าปล่อยให้จิตใจของคุณ ไหลไปกับความวุ่นวาย ให้มันได้ไหลไปกับน้ำ และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ที่เงียบ เรียบง่าย แต่ทรงพลัง 9. พูดดีกับตัวเอง เพราะเสียงของคุณ คือเวทมนต์ที่เปลี่ยนวันทั้งวันได้ หลังจากที่ร่างกายสะอาด ใจสงบ และความตื่นตัวเริ่มก่อตัวขึ้นในตัวคุณ ก็ถึงเวลาที่จะเติมพลังใจ ด้วยสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดคำพูดของคุณเอง หลายคนอาจไม่รู้ว่าคำที่เราพูดกับตัวเองในตอนเช้าคือหลักฐานของทั้งวัน ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วพูดว่า เหนื่อยจัง ไม่อยากลุกเลย หรือวันนี้คงแย่อีกแน่ คุณไม่ได้แค่บ่น คุณกำลังออกคำสั่งให้จิตใจ เชื่อแบบนั้นจริง ฮ่าฮ่าและมันจะเริ่มทำงานทันที ตามที่คุณพูด แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนแค่ประโยคเดียว ให้มันเป็นด้านบวก คุณจะพบว่าพลังงานทั้งตัว เปลี่ยน จากหมดไฟ กลายเป็นพร้อมลุย จากห่อเหี่ยว กลายเป็นฮึดสู้ นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการกำกับทิศทางของสมอง เราทุกคนมีสมองที่ฉลาดพอ จะหาสิ่งที่เราสั่งให้มันหา ถ้าคุณบอกสมองว่า วันนี้มันแย่แน่ๆ มันก็จะเริ่มหาสิ่งแย่ๆ มาให้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าคุณพูดว่า วันนี้ต้องมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นแน่ สมองก็จะเริ่มสแกนหาโอกาสความสุขและพลังดี ฮ่าฮ่าที่อาจซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ฮ่าฮ่าคุณอาจควบคุมเหตุการณ์ไม่ได้ แต่คุณควบคุมทัศนคติได้เสมอ และมันเริ่มต้นจากคำที่คุณพูดกับตัวเอง ในทุกเช้า เริ่มต้นยังไง ง่ายที่สุดเลย หลังล้างหน้า ยืนหน้ากระจก อย่าหลบตาตัวเอง เงยหน้าขึ้น ยิ้มออกมา ชา ฮ่าฮ่าถึงแม้ในใจจะยังง่วง ยังไม่พร้อม หรือยังลังเล แค่ยิ้มให้ตัวเอง เหมือนที่คุณเคยยิ้มให้เพื่อนสนิท ที่กำลังต้องการกำลังใจ แล้วพูดสิ่งที่คุณอยากได้ยิน เช่น วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุด หรือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรารับมือได้ อย่าดูถูกประโยคเล็กๆแบบนี้ เพราะมันจะค่อยๆ ซึมเข้าไปในใจคุณ เหมือนน้ำฝนที่ค่อยๆทำให้แผ่นดินชุ่ม คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แค่ต้องเป็นคนที่เชื่อในตัวเอง ในแบบที่ไม่มีใครแย่งความเชื่อนั้นไปได้ และถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวัน วันละไม่กี่วินาที คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น มั่นใจขึ้น และพร้อมสำหรับโลกข้างนอก มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเสียงของคุณคือกำลังใจที่ใกล้ตัวที่สุด ซื่อสัตย์ที่สุด และทรงพลังที่สุด อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นศัตรูของตัวเอง เพียงเพราะคุณเผลอพูดในทางลบ เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า แค่พูดดีๆกับตัวเองก่อน เพราะในวันที่โลกอาจจะไม่ใจดีกับคุณ เสียงของคุณอาจเป็นเพื่อนคนเดียวที่อยู่ข้างคุณเสมอ 10. ทบทวนเป้าหมาย จุดไฟฝันให้ลุกโชนก่อนออกจากบ้าน หลังจากที่คุณพูดดีกับตัวเอง และปลุกพลังใจให้ตื่นขึ้นด้วยถ้อยคำที่เป็นมิตร ขั้นตอนต่อไปคือการเติมเชื้อไฟ ให้ความฝันไม่มอดดับไปกลางทาง ใช่ พลังบวกมันสำคัญ แต่มันต้องมีทิศทาง ไม่งั้นก็แค่พลังที่ลอยไปกับลม เราทุกคนมีฝัน แต่หลายคนกลับลืมมันทุกเช้า ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแส ตื่นมาเช็คโทรศัพท์ เข้าโซเชียล ทำงานไปตามหน้าที่ ตอบแชทจนหมดพลัง แล้วก็หมดวัน แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เรากำลังเดินไปทางไหน ถ้าเราไม่ทบทวนเป้าหมาย เราก็จะหลงทางได้ง่าย โดยเฉพาะในยุคที่สิ่งรบกวนมากกว่าความสงบ โฟกัสจะเลื่อน แรงผลักจะจาง และเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย แม้ไม่ได้เดินไกล การทบทวนเป้าหมายในแต่ละวัน จึงไม่ใช่แค่กิจวัตรธรรมดา แต่มันคือการสื่อสารกับจิตวิญญาณ เป็นเหมือนการเติมน้ำมัน ให้กับรถที่ชื่อว่าความฝัน เพื่อให้คุณวิ่งต่อได้ โดยไม่หมดแรงกลางทาง แล้วจะเริ่มยังไง ง่ายมาก หลังจากพูดดีกับตัวเองหน้ากระจก ให้คุณใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที หยิบสมุดเล่มเล็ก หรือเปิดแอปจดบันทึกในมือถือ แล้วเขียน หรืออ่านเป้าหมายของตัวเองซ้ำอีกครั้ง ไม่ต้องเยินเยอ ไม่ต้องให้ใครเข้าใจ แค่คุณเข้าใจตัวเอง ตัวอย่างเช่น ภายในปีนี้ฉันจะสร้างรายได้จากสิ่งที่ฉันรักให้ได้100,000 บาท
หรือ
ฉันจะมีสุขภาพแข็งแรง และลดน้ำหนัก 5 กิโลภายใน 3 เดือน ประโยคเหล่านี้ไม่ใช่แค่ข้อความสวยหรู แต่มันคือสัญญา ระหว่างคุณกับตัวเอง และสัญญาที่เราเห็นทุกวัน คือสัญญาที่เราจะรักษาไว้ได้ดีที่สุด การทบทวนเป้าหมายไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอก แต่มันเปลี่ยนโลกภายใน ทำให้คุณรู้ว่า ทุกย่างก้าวที่เดิน มีความหมาย เพราะความสำเร็จมันไม่ได้ไกลอย่างที่คุณคิด มันแค่อยู่ในมือของคนที่ไม่ลืมมันในแต่ละเช้า และคนนั้นต้องเป็นคุณ อย่าปล่อยให้เช้าไหนผ่านไปแบบไม่มีเป้าหมายในหัวใจ ทบทวนมันทุกวัน ด้วยความตั้งใจ แล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตที่มีโฟกัส คือชีวิตที่ไม่มีใครหยุดคุณได้ง่าย ฮ่าฮ่าทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง 60 นาทีต่อเช้า แต่ถ้ามันยังดูเยอะเกินไปสำหรับจังหวะชีวิตของคุณในตอนนี้ ไม่เป็นไรเลย คุณสามารถเริ่มแค่ 3 ข้อที่รู้สึกใช่ที่สุดก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้อง perfect แค่ ขอให้คุณเริ่ม เพราะชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่เคยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวันเดียว แต่มันคือการเลือกเล็กๆ ที่คุณตัดสินใจทำในทุกๆ เช้าจำไว้นะ การเริ่มต้นเช้าที่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฤกษ์ยาม หรือคำทำนาย แต่มันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณในทุกๆ วัน คุณเลือกได้ ว่าจะให้เช้านี้เป็นแค่จุดเริ่มของความเครียด หรือคุณจะเลือกให้มันเป็นการเริ่มต้นของวันที่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ตื่นเช้าเก่ง หรือมีวินัยที่สุดในโลก ตั้งแต่วันแรก แต่ถ้าคุณตั้งใจ จะดูแลตัวเองวันละนิด เติมพลังใจให้ตัวเองวันละหน่อย เชื่อเถอะผลลัพธ์จะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตคุณ ในแบบที่คุณไม่เคยคาดฝัน และถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หรือหลงทาง แค่กลับมาฟังตอนนี้อีกครั้ง แล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน เพราะทุกเช้าคือโอกาสใหม่เสมอ โอกาสที่คุณจะเลือกชีวิตที่คุณต้องการ และคุณไม่ต้องทำคนเดียว เพราะเราจะเดินไปด้วยกัน ก้าวต่อก้าว วันต่อวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อที่ทุกเช้าของเราทุกคนจะเป็นเช้าที่มีพลัง และเต็มไปด้วยความหมาย